วันนี้ไม่ได้ทักทายใครเลยค่ะ ทำงาน ล้างรั้ว ล้างรั้วลูกกรง เดี๋ยวอีกไม่กี่วันแขกก็จะมาละ <laughs> พี่สาว คนกรุงเทพ ล้างไว้ก่อน เล่นน้ำไปด้วย <laughs> ได้ไปแผงหนึ่งละ เหลืออีกหกแผง ห้าแผง แป๊บเดียว เพลินๆ เนี่ยค่ะ ว่าจะเอาลูกแอปเปิลสตาร์ลงอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ลืม ลูกเพิ่งกลับไปเมื่อวานเย็น เดี๋ยวจะลองพยายามทำเองมั่ง ต้องเอาเก้าอี้ไปนั่ง แหงนนานไม่ได้ ตอนนี้ก็มีลมโชยเย็นดีค่ะ เย็นสบาย แค่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ